4คูณร้อยสูตรใหม่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมปกติแล้วเดิมทีเนี่ยหนึ่งในส่วนผสมเขาก็จะใช้ยาแก้ไอแล้วก็ผสมกับน้ำกระท่อมนะครับผสมกันมาเป็นเครื่องดื่มนะครับเพื่อที่จะดื่มแล้วก็ทำให้เกิดอาการมึนเมาแต่ว่า4คูณร้อยสูตรใหม่นะครับเขาใช้ Syrup หรือน้ำเชื่อมรสผลไม้แทนยาแก้ไอนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจปคบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อย.นะครับลงพื้นที่ไปบุกจับแหล่งผลิต4คูณร้อยสายพันธุ์ใหม่ที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับส่วนวิธีการของเขาโอ้โหก็ค่อนข้างน่าตกใจเพราะว่ากรอกมือเองทุกขวดซึ่งของกลางที่เจ้าหน้าที่ไปเจอนี่นะครับก็มีขวดอยู่ประมาณ300ขวดด้วยกันนะครับแน่นอนมันก็ไม่มีมาตรฐานหรือสุขอนามัยใดๆทั้งสิ้นนั่นเองครับเนี่ยครับสำหรับเครื่องดื่มดังกล่าวเนี่ยเขาเจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นนั่นเองครับ
ค่ะ
มาแล้วนะครับ4คูณร้อยสูตรใหม่หรือสายพันธุ์ใหม่นะครับใช้ Syrup แทนยาแก้ไออย่างที่บอกครับเรื่องนี้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือบก.ปคบ.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.นะครับเปิดปฏิบัติการเข้าไปตรวจค้นแหล่งผลิตน้ำหวานผสมกระท่อมหรือที่เรียกกันว่า4คูณร้อยสายพันธุ์ใหม่หลังจากพบการระบาดหนักในกลุ่มวัยรุ่นมีการใช้ Syrup หรือว่าน้ำเชื่อมรสผลไม้แทนยาแก้ไอนะครับสร้างอาการมึนเมาเพื่อที่จะเจาะตลาดกลุ่มเยาวชนโดยตรงโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่ตำบลในคลองบางปลากดอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการซึ่งก็มีการลักลอบใช้เป็นสถานที่ผลิตน้ำกระท่อมผสมกับ Syrup รสต่างๆในนาม6969 นะครับอันนี้เป็นชื่อของเขา6969โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองครับโดยเจ้าหน้าที่ไปพบแรงงานต่างด้าวกำลังนั่งกรอกมือผลิตอยู่ที่โรงจอดรถจากการตรวจค้นพบว่ามีการนำใบกระท่อมมาต้มในหม้อขนาดใหญ่แล้วก็ผสมกับน้ำเชื่อมกลิ่นผลไม้ต่างๆอย่างเช่นรสสตรอเบอรี่แอปเปิลนะครับองุ่นลิ้นจี่โยเกิร์ตหรือบลูฮาวายเหล่านี้เป็นต้นครับแล้วก็ใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้านเหล่านี้นี่แหละกรอกใส่ขวดด้วยมือโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันไม่มีมาตรฐานหรือสุขอนามัยใดๆทั้งสิ้นครับเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางรวมกว่า300ขวดนะครับพร้อมกับวัตถุดิบอุปกรณ์การผลิตและขวดบรรจุเปล่าสกรีนตา69อีกนับพันชิ้นเลยทีเดียวนั่นเองครับ ทีนี้จากการสอบถามนางสาวธารินีอายุ 41 ปี ให้การรับสารภาพบอกว่าตนเองนะครับเป็นผู้ผลิตน้ำเชื่อมตรา 69 เพื่อจำหน่ายให้กับลูกค้า แล้วก็คิดสูตรขึ้นมาเองด้วย ผลิตวันละประมาณ 120 ถึง 150 ขวดนะครับ
ค่ะ
จำหน่ายในราคาขวดละ 60 ถึง 70 บาท คุณผู้ชมก็ลองไปคูณกันดูนะครับทำมาแล้วประมาณ 2-3 เดือน โดยเน้นเจาะกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และชุมชนใกล้เคียงนั่นเองครับ พูดถึงถ้าเป็นพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคุณรัน
ค่ะ
แน่นอนก็มีแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมา กัมพูชา สปป.ลาว เวียดนามนี่นะครับที่อาศัยอยู่ แล้วก็เข้ามาทำงานในประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่พบว่ามีการโฆษณาเชิญชวนให้ใช้ Syrup ผสมกับเครื่องดื่มต่างๆ อย่างเช่นน้ำกระท่อม น้ำอัดลม หรือสมุนไพร เพื่อเพิ่มความหวาน หอม และกลมกล่อมนะครับ โดยมีการใช้ข้อความส่อเจตนาอย่างเช่น น้ำเชื่อมหวานเข้มข้นของคนรุ่นใหม่ ผสมน้ำดื่มหรือน้ำสมุนไพรเพื่อลดความขม และรับประกันความยันนะครับคำว่าความยัน ยันคืออะไรคำว่ายันเนี่ยเป็นศัพท์แสลงนะครับคุณผู้ชม ซึ่งหมายถึงอาการมึนเมาในกลุ่มวัยรุ่น เพราะฉะนั้นเขาโฆษณาว่ารับประกันความยันนั่นก็คือรับประกันมึนเมาแน่ๆนั่นเองครับ
อ๋อ
โอ้โหมีคำโฆษณาเชิญชวนด้วยนะ ที่เขาคิดค้นขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นป้ายนะครับ ก็คือ 69 หรือว่า 69 อย่างที่บอกนั่นเองครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่ได้มีการส่งตัวอย่างผลิตภัณฑ์ไปตรวจวิเคราะห์ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ หากพบส่วนผสมเป็นอนุพันธ์ยา หรือว่าสารเสพติด ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมทันทีหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ ก็คล้ายๆกับเมื่อวานนี้นะครับที่เรานำเสนอข่าวกันไป ผมกับคุณฟารุกเนี่ยก็ไปเจอที่ภาคใต้นะครับ
ค่ะ
ก็กรอกมือเช่นเดียวกันคราวนี้มาเจอเป็น4คูณร้อยสายพันธุ์ใหม่
อืม
ก็กรอกมือนะ แล้วก็มันไม่มีแบบมาตรฐานนะครับค่อนข้างที่จะไม่สะอาดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ถูกสุขอนามัยใดๆทั้งสิ้นนะครับแน่นอนว่าเจ้าหน้าที่อย.ก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะครับ
อา
ก็น่าจะมีบทลงโทษตามมาหลังจากนี้เพิ่มเติมต่อไปอย่างแน่นอนนั่นเองครับ